กุ้ง
เจ้า
อ้ายฝากป้อหนานนะ ซื้อเลข
เลขหยัง มาแฮง
14 อ้ายซื้อ
ก่อนกะ
แล้วฝากป้อหนานซื้อนะ ก็ไปยังมาต้อมเดียว หาอู้เถิงโทรมานี่ละ
ป้อหนานนี่ขวัญมันได้อย่าติด แต่อู้หาบ่ได้มันถึงโทรมาสะลวด
ต๋ายสักเตื้อเนาะ ฮัลโหล ป้อหนาน 14 บ่มี อัน 41 มีก่อ เอาปิ้น เออ 41 ก็มี เอา เออ อันเอาอะหยังก็ได้ตี้มันใก้เคียงกั๋นแล้วกั๋น เน่อ เน่อ เอาตี้มันใก้เคียงน่ะ ครับ ครับ ครับ
ของงามๆ หน่อย
เออ งามๆ หน่อยตี้มันใก้เคียง โอเค โอเค อี้เน่อป้อหนานเน่อ ก่ำลังอู้น้องกุ้งอยู่ อะหยังก็ได้เนาะ คนเฮาถ้ามีโจคนะ
ก็
หลับต๋าซื้อก็ตึงได้ เออ
ได้อยู่
กุ้ง มาเลยเว้ย
โอ้ย อะละลูกตา ป้อหนานนี่แข้งมันยาว มันก้าวยาวนะ
อย่างแมงกะตูน
มาละฮะ
ฮะ
อ่อนแข้งหมด
ใส่ไปยำเหมือนกั๋นแมลงนี่ อะหยังเตียวมาหมกอี้เป๋น เฮ้อ เฮ้อ ฮ่า ฮ่า ป้อหนาน
ก็มันไก๋อย่ากุ้ง ปะโถ แดดฮ้อนเนี่ย แดดขี้ฝนเนี่ย ฮ้อนเจ็บ
ป้อหนาน
ก็มันใช่
14 ก็บ่มี
มี
41 ก็มี
มี
แล้วได้อะหยังตี้ใก้เคียงมา
ก็หน่อเนี่ยก็ อ๋อ
โอ้
บ่ใจ้ของหนานหรอก ก็ของลุง ลุงสั่งเนี่ย
หวยเลข บอกว่า 41 14 บ่มี เอาอะหยังก็ได้ตี้มันใก้เคียง
ก็โทรมาก็ลุงว่าเอาหยังก็ได้ตี้มันใก้เคียง อันเนี้ย แผงหวยมีนี่โต๊ะขายหน่อมีนี่หนานก็เอาใก้เคียงหื้อละหลู
เออ เออ
เออ ใก้เคียงตี้สุดแล้วเนี่ย หน่อเนี่ย แม่หั้นเลยอะ
อู้กับป้อหนานเจ็บหัวอะขวัญ ไป โอ้ มาเอา มักๆ พอแล้ว กิ๋นนัก
ไปละหนาน ไปละหนาน ซื้อมาหื้อแล้วก็เมือละกะ
อันนี้ใก้เคียงตี้สุดอะ
ใก้เคียงตี้สุด